สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster หรือหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับเรามาถึงหัวข้อที่หนึ่งร้อยหกแล้วซึ่งเป็นคำอธิษฐานวิงวอน ประโยคที่หกครับเรื่องราวที่หกก็คือขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย พี่น้องครับ คำอธิษฐานตามแบบอย่างพระเยซูตรัสสอนพระองค์สอนให้เราอธิษฐานเพื่อเราจะไม่เข้าสู่การทดลอง ในบางครั้งครับพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเผชิญการทดลองโดยมีสาเหตุต่างๆหลายสาเหตุนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการที่ บางครั้งพระเจ้า ประสงค์ให้เราพบกับการทดลอง พระองค์มี พระทัยอย่างไร ในพระทัยของพระองค์พระองค์ต้องประสงค์อะไรมีเจตจำนงอะไรบ้าง พี่น้องครับ ขอให้เราที่จะ ฟังให้ดีในวันนี้เพื่อที่เราจะเข้าใจ ศาสนศาสตร์ เรื่องของ การ เข้าสู่การทดลอง ก่อนอื่นนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
แสงแห่งจิตข้าคือพระผู้ไทย ไม่มีมืดถ้าพระองค์อยู่ไกล อย่าให้โลกเป็น เหมือนเมฆบังตา กันพระองค์ไว้ จากใจ ของข้า ขออยู่กับข้าแต่เช้าจนเย็น เพราะนอกพระองค์ผู้อื่นไม่เห็น สถิตกับข้ายามดึกไกลมา เพราะนอกพระองค์กลัวมรณา หากข้าพระองค์ได้หลงทางไป ร้องหาพระองค์ผู้ทรงช่วยได้ โอ้พระเจ้าข้าขอทรงโปรดฟัง ขออย่าให้ลงทำบาปอีกที โปรดช่วยคนเจ็บบรรเทา คนจน ด้วยมหาพรอัน มากเหลือล้น ให้ผู้ทุกข์ยากนอนหลับสบาย หลับดังทารกผ่องแผ้วสดใส สถิตไกลกลา อวยพรเมื่อตื่น ก่อนข้าทำการงานสิ่งใดอื่น จนข้าได้ถึงที่อยู่ มงคล เต็มด้วยความรักพระเจ้าเบื้องบน
พี่น้องครับในคำอธิษฐานตามแบบพระเยซู พระองค์ มีพระประสงค์ในบางครั้งนะครับให้คริสเตียนเราเนี่ยเข้าสู่การทดลอง ด้วยเหตุต่างๆเหล่านี้ ประการแรกครับ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ในการพึ่งพาพระเจ้า เพื่อที่เราจะยืนหยัดอยู่ในความเชื่ออันมั่นคงที่เรามีอยู่ การทดสอบนั้นทำให้เรารู้ว่าความเชื่อของเราอยู่ในระดับไหนความไว้วางใจพระเจ้าอยู่ในระดับไหนและการพึ่งพาพระเจ้าของเรานั้นอยู่ในระดับไหน เป็นครับหลายครั้งทีเดียวผมเองนั้นมีประสบการณ์ ในเรื่องของการที่เราอยากจะทำงานอะไรบางอย่างอยากจะทำสิ่งที่ดีๆบางอย่างแต่ถูกขัดขวาง มีการไม่เห็นด้วยเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าแท้จริงแล้วเราต้อง มอบสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าครับเพราะว่างานเป็นของพระองค์การรับใช้เป็นของพระองค์ สิ่งต่างที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นก็เป็นของพระองค์พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าและพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีที่จะส่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นแม้กระทั่งวิกฤตหรือการทดสอบเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรา พี่น้องครับพระเจ้าอยู่เบื้องหลังชีวิตของเราทุกอย่างพระเจ้าทรงทราบว่าอะไรที่เข้ามาในชีวิตของเราทุกอย่าง และพระองค์ได้ทรงสามารถ สามารถที่จะแปลเปลี่ยนสิ่งที่เรา อาจจะไม่ชอบดูเหมือนไม่ดี สิ่งที่มันทำร้ายทำลาย ทำอันตราย และทำความขมขื่นสร้างบาดแผลพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลเปลี่ยนได้หมดครับให้ กลายเป็นสิ่งดี สำหรับคนที่รักพระองค์คำถามของผมก็คือว่าผมรักพระเยซูจริงๆหรือเปล่า นั่นคือประการแรกครับเราจะได้เรียนรู้ ในการพึ่งพาพระเจ้าเราจะรู้ว่าระดับ ของการพึ่งพาพระเจ้าระดับความเชื่อของเราอยู่ระดับไหน นั่นคือประการแรกนะครับประการที่สองครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความรักและความเชื่อในพระเจ้ามาตั้งแต่แรก พี่น้องเห็นไหมครับว่าพื้นฐานของเรานะครับก่อนที่เรามาเป็นคริสเตียนนั้นเราเป็นลูกของมารนะครับเราอยู่ในอำนาจมืดเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของวิญญาณชั่ว เราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระองค์โดย การทรงช่วยเหลือของพระองค์ด้วยพระคุณความรักพระเมตตาของพระเจ้าทำให้เราเองนั้นได้กลับคืนสู่อ้อมพระสวงของพระเจ้า เราได้กลับคืนสู่ครอบครัวของพระเจ้า เราได้มีพระเจ้าเป็นพระบิดา เราอยู่ในครอบครัวของพระองค์ นี่แหละครับคือจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจว่าเดิมทีนั้นพื้นฐานเรานั้นมาจาก ความชั่วร้ายครับพื้นฐานเรา ไม่ได้มีความเชื่อในพระเจ้ามาตั้งแต่แรกพื้นฐานเรานั้นไม่มีความรักตั้งแต่แรก ผมขอยกตัวอย่างครับยูดาส ยูดาสเป็นตัวอย่างของผู้ที่ถูกนำเข้าสู่การ เทส หรือการทดสอบทดลอง ในแง่หนึ่งนั้นก็เป็น temptation ก็คือการล่อลวงครับ เพราะว่าตัณหาที่อยากจะได้เงินตัณหาที่พึ่งตัวเอง ทำให้ยูดาสนั้น ตกอยู่ในการล่อลวงแบบนี้ แต่ถามว่า จริงๆแล้ว เราเห็นว่าแท้จริงยูดาสไม่ได้เป็นสาวกพระเยซู ยูดาสไม่ได้รับความรอด การที่ยูดาสเป็นตัวอย่าง ของเรา ทำให้เรารู้ว่า แท้ที่จริงมนุษย์อ่อนแอครับเรานั้นอ่อนแอ เราเป็นคนบาปโดยตัวของเราโดยธรรมชาติบาปของเรา เช่นเดียวกับเปโตรครับเปโตรปฏิเสธพระเยซู ก่อนที่เปโตรจะ กลับใจใหม่เขามั่นใจตัวเองมากครับ เขากล่าวกับสาวกคนอื่น รวมถึงพระเยซูด้วยว่าเขาจะไม่ละทิ้งพระองค์จะยอมตายเพื่อพระองค์ พระคัมภีร์มัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อสามถึงข้อสามสิบสี่นะครับเห็นชัดเจนในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่เมื่อเขาถูกทดลองถูกผู้หญิงซึ่งเป็นคนใช้ จำได้ เปโตรเอาตัวรอด เขาปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง ผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม ที่จะทำให้เรามั่นใจ ว่าแท้จริงแล้วพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงรักเราอย่างมาก พระองค์มีพระประสงค์ให้เราที่จะชนะการทดลองแน่นอนครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่าน นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ทั้งหลาย แต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อท่านถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วย เพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ พี่น้องครับ ถ้าเราเปรียบเทียบ ลักษณะการทำผิด และที่มาที่ไปของการทำผิด ระหว่างยูดาสกับเปโตร พี่น้องจะเห็นนะครับว่า เปโตรนั้นพระเยซูทรงเตือนไว้ก่อนแล้ว แสดงว่าเปโตรนั้นน่าจะมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งนะครับ แต่เปโตรก็ยังพลาด เปโตรก็เป็นตัวอย่างของพวกเรานะครับซึ่งเป็นลูกหลานคริสเตียนหรือเราเป็นคริสเตียนมานานเรารู้พระวจนะของพระเจ้า เรารู้จักการเตือนสติของพระเจ้าการเตือนสอนของพระเจ้าเราเรียนพระคัมภีร์มาเรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายซึ่งเป็นคริสเตียน หลายหลายครั้งทีเดียว ในหมู่พวกเราเองเราก็ยัง ตกและแพ้การทดลอง ในขณะที่ยูดาสครับยูดาสนั้น เขาเป็นเหมือนกับเป็นเหรัญญิกเป็นคนที่คุมเงิน ของบรรดาเหล่าสาวก การล่อลวงนั้นเกิดขึ้นจากตัณหาของ ความบาปที่ เป็นรากเหง้าเป็นธรรมชาติบาปของยูดาส พระเยซูก็ทรงเตือนเขาเหมือนกันนะครับ บอกว่าคนที่จิ้ม อาหาร ชามเดียวกับพระองค์ก็จะเป็นคนที่ทรยศต่อพระองค์ พี่น้องครับ ลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะที่เกิดจากความรักของพระเจ้านะครับว่า ความแตกต่างความเหมือนกัน ของการทดลอง มาในลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าผู้ที่ถูกทดลอง ผู้ที่เข้าสู่หลุมพรางของมารหรือกับดัก การล่อลวงของมารนั้น แตกต่างกัน ก็ส่งผลลัพธ์ไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างเปโตรกับยูดาส เราเห็นว่าฝ่ายหนึ่งกลับใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่กลับใจ คำว่ากลับใจนั้นมีความหมาย ในความลึกซึ้งก็คือว่า ไม่เพียงแต่ว่ารู้สึกผิดเท่านั้นเอง ยูดาสนั้นรู้สึกผิด พระคัมภีร์ใช้คำว่ากลับใจ แต่กลับใจนี้หมายถึงอะไรครับแค่ครึ่งเดียวครับ รู้สึกผิดรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาป แต่เขา ไม่ได้หันกลับมาหาพระเยซูเขาเลือกที่จะตายก่อน และจากการที่เขาเลือกที่จะจบชีวิตเองโดยการฆ่าตัวตายนั้น ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับ ที่ทำให้เรารู้ว่า ยูดาสนั้นไม่ได้รับความรอด ในทางกลับกันครับ เปโตร ที่จริงแล้วเขาปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง ก็โทษหนักนะครับ โดนข้อหาว่า ถ้าใครปฏิเสธพระเยซูพระเยซูก็จะปฏิเสธเขาเหมือนกัน แต่ว่าเปโตรนั้นกลับใจได้กลับใจใหม่ครับเขาไม่ได้ทำลายชีวิตตัวเอง เขาหันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า หาพระเยซูรับการยกโทษ นั่นคือความแตกต่างระหว่าง สาวกทั้งสองคนนี้ อย่างไรก็ตามครับ พระประสงค์ของพระเจ้าที่เราเผชิญการทดลองเพื่อที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา ไม่ได้ดีอะไรหรอกครับ เราไม่ได้เป็นคนที่รักคนอื่นจริงๆโดยพื้นฐานธรรมชาติของเรา แท้จริงแล้วเราเป็นคนบาปทั้งสิ้นและเรามีโอกาสที่จะทำบาปแต่เราต้องอะไรครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้า และเราต้องรู้ว่าเราเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีพระเจ้าแล้วไม่มีพระคุณของพระเจ้าเราใช้ไม่ได้ครับ ความสำคัญประการที่สามนะครับหรือเหตุผลประการที่สามที่พระเจ้าอนุญาตให้เราเข้าสู่การล่อลวง ก็คือ พระเจ้ามีพระประสงค์ ที่จะ ให้เราทั้งหลายหนักแน่นอดทน ระมัดระวังครับ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปดครับ พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปด ท่านทั้งหลายจงเป็นคนใจหนักแน่น จงระวังระไวให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่านคือ พญามาร วนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงโตคำราม เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ พี่น้องครับ มารซาตานนั้นเหมือนกับสิงโตหรือ สิงที่คำราม มันกำลังหาคนที่มันกัดกินได้นั่นหมายความว่า มีบางคนมันกัดกินไม่ได้นะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่ามีบางคน มารซาตานนั้นไม่สามารถไปกัดกินหรือแตะต้องได้เลย พี่น้องครับคนที่มี ใจหนักแน่นเลยครับคนที่มีความระวังระไว คนที่ ติดสนิทกับ พระเจ้า คนเหล่านี้นะครับ พระเจ้า ให้เขาผ่านการทดลอง พระเจ้าให้เขาสามารถเผชิญการทดลองได้ พี่น้องครับโปรดอย่าลืมนะครับพระวจนะที่ในหนึ่งโครินธ์นั้นบอกกับเราชัดเจนครับว่าไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านที่ท่านจะถูกทดลองเกินกว่าจะทนได้ ไม่มีการทดลองใดๆ นะครับที่เกินกว่าเราจะทนได้เกิดขึ้น ผมใช้คำพูดอย่างนี้นะครับไม่มีการทดลองใดๆที่เกินกว่าที่เราจะทนได้เกิดขึ้นกับเราเพราะอะไรครับพระเจ้าทรงดูแลควบคุมการทดลองเหล่านั้นอยู่ครับ ดังนั้นเองเราอย่าท้อใจนะครับ เราอย่า หมดหวัง เราอย่าโยนผ้า นะครับโยนผ้าคือ ถอยก่อนแพ้แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราผมอยากให้กำลังใจพี่น้องครับ เราอย่าลืมคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงตรัสสอนนะครับเราอย่าลืมพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์อนุญาตให้การทดลองการล่อลวงเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราอย่าลืมว่าในที่สุดแล้วพระเจ้าสามารถขมวดทุกอย่างได้ ให้ทุกอย่างผสมผสานกันบูรณาการกันให้เกิดผลดีกับชีวิตของเรา นั่นครับคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนที่จะไม่ตกอยู่ในการ ชั่วร้ายในสิ่งที่ชั่วร้ายในการล่อลวงของมารซาตานและเราจะแพ้ครับ แต่ขอพระเจ้าให้เราที่จะชนะ เราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราต้องรู้พระทัยของพระเจ้า จุดประสงค์เจตจำนงของพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ